สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำปฏิทินด้วยโปรแกรม Word ทีนี้การทำปฏิทินได้เนี่ย ด้วยโปรแกรม Word นักเรียนจะต้องมาดูก่อนว่าส่วนประกอบของปฏิทินหรืองานที่เราจะทำเนี่ยนะมันมีอะไรบ้าง เราจะใช้คอลัมน์เท่าไหร่แถวเท่าไหร่ มาดูเดือนมกราคมก่อน แถวที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเดือน หรือเดือนที่เท่าไหร่หรือปีพศอะไรก็แล้วแต่แถวที่หนึ่งจะอยู่แถวที่หนึ่งแถวที่สองก็คือวัน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แถวที่สามก็จะเป็นวันที่หนึ่งกับสองแถวที่สี่ แถวที่ห้าแถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด นั่นเท่ากับว่าเราจะต้องใช้แถวทั้งหมดเนี่ยแปดแถว ส่วนคอลัมน์ก็ไปดูแนวตั้ง คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามคอลัมน์ที่สี่คอลัมน์ที่ห้าคอลัมน์ที่หกคอลัมน์ที่เจ็ด นะทั้งหมด เท่ากับว่านี้มีเจ็ดคอลัมน์แถวมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเท่ากับว่าเจ็ดคูณแปดนะทีนี้เรากลับไปที่โปรแกรม Word นะ เราก็สร้างมาเลย เจ็ด แถวแปดอ่ะพอดี ปึ๊บ นะก็สร้างมา แล้วก็ทำ ช่องแรกแถวแรกเราก็ประสานเซลล์ไปนะเพราะว่ามันจะเป็นช่องเดียวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ อาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารไล่ไปเรื่อยๆเลย วันพุธ ต่อไปวันพฤหัส อดีอ่าต่อไปวันศุกร์อ่าวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ เสาร์ ต่อมาก็ไปดูปฏิทินที่เราหามาว่าวันที่หนึ่งมันเริ่มที่วันไหนวันศุกร์นี่ก็ต้องมานั่งไล่วันที่หนึ่งก็คือวันศุกร์ก็ใส่ไปหนึ่ง สอง ค่อยๆไล่ไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไป ง่ายๆแบบนี้เองการทำปฏิทิน นะ นะไล่ไป สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สามสิบอ่ะแถวสุดท้ายสามสิบเอ็ดแล้วก็ไปดูสามสิบเอ็ดเนี่ยเราจะตรงวันอาทิตย์นะก็ไปดูตัวอย่างว่าตรงวันอาทิตย์จริงไหม อ่ะจริงแสดงว่าเราที่เราทำมาถูก นี่คือส่วนประกอบหลักๆอ่ะเดือนอ่ะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวใส่เดือนเดือนมกราคม ปีพศ สองห้าหกสี่อ่ะแบบนี้เป็นต้นนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วปฏิทินเรา เราก็มาใส่สีใส่อะไรที่เรียนไปแล้วนะ การออกแบบการอะไรเงี้ยก็ใส่สีจะเพิ่มเติมอะไรก็ใส่ไป เพราะข้อมูลเราใส่ไปแล้ว แค่นี้เองการทำปฏิทิน ทีนี้จะทำอันเพิ่ม กดคลิกข้างล่างแล้วกด enter ก่อนนะ เพื่อให้ตารางเนี่ยมันห่างกัน เรียนก็มาสร้างตารางใหม่ แล้วก็ไปดูว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยใช้คอลัมน์เท่าไหร่ แถวเท่าไหร่ แบบนี้ แค่นี้เองการทำปฏิทินด้วยโปรแกรม Word นะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราครูจะมีใบงานไปให้ ให้เรียนทำใส่สมุดหรือเศษกระดาษนะ ได้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ ในอัลบั้ม แค่นี้นะครับ